สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มเดิมขึ้นมาได้เลยค่ะ เรายังอยู่กันใน Unit หนึ่ง นะคะ Our Favorite Dishes นะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ สาม และ หก ค่ะ มาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะ เนื้อหาของวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการใช้ there is there are สอนไปหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะว่าใช้ยังไง ถ้าจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้ค่ะ There is นะคะ ใช้กับคำนามเอกพจน์ค่ะ เอกพจน์ก็คือมีเพียงหนึ่งคน หนึ่งสิ่ง หนึ่งอย่าง หรือว่าหนึ่งอันนะคะ There is นะคะ ใช้กับคำนามนับไม่ได้ด้วยนะคะ คำนามนับไม่ได้ก็คือของเหลวนะคะ แก๊ส หรือว่าก๊าซ หรือว่าอากาศ หรือว่าสิ่งของที่มีจำนวนเล็กมากๆ จนเราไม่สามารถนับได้ เช่น sugar น้ำตาลนะคะ rice ข้าวนะคะ นี่คือคำนามนับไม่ได้ ต่อไปค่ะ ก็คือ there are นะคะ there are นะคะ ใช้กับคำนามพหูพจน์ คำนามพหูพจน์คืออะไร คำนามพหูพจน์ก็คือมีหลายคน หลายสิ่ง หลายอย่าง หลายอัน หรือว่าหลายชิ้นนั่นเองค่ะ ก็คือมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ตั้งแต่จำนวน สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปนะคะ จนถึงจำนวนหลักร้อย หลักพัน หรือว่าหลักหมื่นนะคะ แบบนี้เรียกว่าคำนามพหูพจน์ค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ เป็นการใช้ some และก็ any ค่ะ some และ any นะคะ ใช้กับคำนามนับได้นะคะ แบ่งออกเป็นคำนามนับได้เอกพจน์ และคำนามนับได้พหูพจน์ค่ะ some และ any ใช้กับคำนามนับไม่ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ที่สำคัญค่ะ some นะคะ ใช้กับประโยคบอกเล่าค่ะ ส่วน any ค่ะ ใช้กับประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธค่ะ การเขียนประโยคนะคะ โดยใช้ there is there are some และก็ any นะคะ วันนี้ครูจะสอนด้วยกันทั้งหมด สอง ประโยคค่ะ ก็คือประโยคบอกเล่าและก็ประโยคปฏิเสธค่ะ มาดูอย่างแรกนะคะ there is there are นะคะ แปลว่ามีนะคะ การใช้กับประโยคบอกเล่านะคะ โครงสร้างใช้ตามนี้นะคะ there is บวก some บวกนามนับได้เอกพจน์ หรือนามนับไม่ได้ There are บวก some บวกนามนับได้พหูพจน์ จบไปแล้วค่ะกับประโยคบอกเล่าเห็นไหมคะ จะมีการใช้ some นะคะ ประโยคบอกเล่า ต่อไปค่ะ จะสอนเรื่อง there isn't there aren't นะคะ แปลว่าไม่มีนะคะ ใช้ในประโยคปฏิเสธค่ะ วิธีการเขียนนะคะ there isn't บวก any บวกนามนับได้เอกพจน์ หรือนามนับไม่ได้ อันต่อไปค่ะ there aren't บวก any บวกนามนับไม่ได้นะคะ สังเกตนะคะว่า any นะคะ ใช้ในประโยคปฏิเสธตามที่ครูบอกไปตอนต้นเลยนะคะ นักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่สามนะคะ นะคะ นักเรียนจะเจอรูปภาพทั้งหมด สิบสอง รูปนะคะ เราจะมาเขียนประโยคโดยใช้ there is there are some และก็ any ค่ะ นะคะ รูปแรกนะคะ yogurt รูปที่สอง milk รูปที่สาม juice รูปที่สี่ soda รูปที่ห้า dry shrimps รูปที่หก eggs รูปที่เจ็ด lemons รูปที่แปด orange รูปที่เก้า chilies รูปที่สิบ papaya รูปที่สิบเอ็ด bacon รูปที่สิบสอง pork ให้นักเรียนนะคะนำกระดาษสมุดขึ้นมาหนึ่งแผ่นค่ะนะคะ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษสมุดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนแนบใส่หนังสือหน้าที่สามมานะคะ นักเรียนจะเห็นว่าบางข้อก็มีเครื่องหมายกากบาท บางข้อก็ไม่มีเครื่องหมายกากบาทนะคะ มันเป็นการทำให้เรารู้ไงคะ ว่าเราจะเขียนประโยคบอกเล่าหรือว่าประโยคปฏิเสธดี นักเรียนหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเรียนเขียนตามครูเลยนะคะ คำสั่งให้นักเรียนแต่งประโยค there is there are some any เขียนเลขหนึ่งเลยค่ะ เลขหนึ่งก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคือรูปนี้ค่ะ เห็นไหมคะ รูปนี้คือรูปโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ต step แรกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้นักเรียนดูค่ะ ว่านักเรียนจะเขียนประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ นักเรียนดูรูปโยเกิร์ตนะคะ มีเครื่องหมายกากบาทไหมคะ รูปนี้ไม่มีเครื่องหมายกากบาท หมายความว่านักเรียนต้องเขียนเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองค่ะ step ที่สองค่ะ พิจารณาที่คำนามค่ะ ว่าเป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้นะคะ โยเกิร์ตนะคะ เป็นของเหลว แสดงว่าข้อนี้คือคำนามนับไม่ได้นะคะ เปิดกลับไปดูค่ะ โครงสร้างว่าเขียนอย่างไรนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าให้เขียนประโยคบอกเล่านะคะคำนามนับไม่ได้ อยู่นี่ค่ะ คำนามนับไม่ได้ เราเลือกใช้อะไรคะ There is some นักเรียนเอาประโยคนี้ไปเขียนได้เลยค่ะ There is some yogurt.
เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จหนึ่งข้อแล้วขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ คือคำว่า milk นะคะ ข้อที่สองคือข้อนี้นะคะ milk พิจารณาประโยคค่ะ ว่าเป็นบอกเล่าหรือปฏิเสธ ถูกต้องค่ะ นักเรียนเจอเครื่องหมายกากบาท มันคือประโยคปฏิเสธนะคะ พิจารณาต่อค่ะ เป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้คะ milk นะคะ นมเป็นของเหลวก็คือคำนามนับไม่ได้นะคะ เขียนประโยคปฏิเสธพร้อมกับคำนามนับไม่ได้เปิดกลับไปดูโครงสร้างค่ะ นะคะ ประโยคปฏิเสธ หาเลยค่ะ นี่ค่ะ นามนับไม่ได้ เขียนยังไงคะ There isn't any นะคะ แล้วก็บวกนามนับไม่ได้ เขียนเลยนะคะ There isn't any milk เสร็จแล้วค่ะหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะคำว่า juice ข้อที่สามให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ soda ข้อที่สี่ให้นักเรียนทำเองเช่นกันค่ะ ครูขอยกตัวอย่างข้อที่ห้าค่ะ dry shrimp นะคะ มาดูข้อที่ห้าค่ะ นี่ค่ะ ข้อที่ห้าเจอสัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายกากบาทนะคะ หมายความว่าเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ดูจากรูปแล้ว แล้วดูจากการเขียนแล้วนะคะ มีการเติม s แบบนี้ หมายความว่าเป็นคำนามนับได้ที่อยู่ในรูปพหูพจน์ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนอะไรคะ เขียนประโยคปฏิเสธนะคะ กับคำนามนับได้พหูพจน์คืออันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียนว่าอะไรคะ There aren't any บวกนามนับได้พหูพจน์ กลับมาเขียนกันเลยค่ะ There aren't any นามนับได้ก็คืออะไรคะ Dry shrimp เสร็จหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ Egg ไข่นะคะ มาดูกันค่ะ egg ไข่คำนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีเครื่องหมายกากบาทไหมคะ ไม่มีเครื่องหมายกากบาท หมายความว่าเขียนรูปประโยคบอกเล่านะคะ ในรูปนี้มีไข่หลายฟองมากเลยค่ะ แล้วยังมีการเติม s ด้วยแบบแสดงว่าเป็นคำนามนับได้ที่อยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ เปิดกลับไปดูโครงสร้างค่ะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่านะคะ ไหนคะ ประโยคบอกเล่านี่ค่ะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่านะคะ นามนับได้พหูพจน์นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเขียนอะไรคะ There are some บวกนามนับได้พหูพจน์เปิดค่ะ เขียนเลยค่ะ There are some eggs จบแล้วค่ะ ข้อที่หก ให้นักเรียนเขียนข้อที่ เจ็ด นะคะ lemons แปด orange เก้า chili สิบ papaya สิบเอ็ด bacon สิบสอง pork นะคะ ทำให้ครบ สิบสอง ข้อนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ จบหนึ่งเรื่องนะคะ การใช้ there is there are some และก็ any ค่ะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันนะคะ คือเรื่องของการบอกปริมาณค่ะ วันนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม คำค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ a lot of a little a few เดี๋ยวเรามาดูความหมายทั้ง สาม คำนี้นะคะ และมาดูกันว่าทั้ง สาม คำนี้ใช้กับคำนามประเภทไหนบ้างค่ะ ตัวที่หนึ่งค่ะ a lot of นะคะ แปลว่ามากนะคะ ใช้กับคำนามนับได้รูปพหูพจน์ และคำนามนับไม่ได้ค่ะ ตัวที่สองค่ะ a little นะคะ แปลว่าน้อย เล็กน้อย นิดหน่อย ใช้กับคำนามนับไม่ได้ค่ะ ตัวที่สามค่ะ a few นะคะ แปลว่าน้อย เล็กน้อย นิดหน่อยนะคะ ใช้กับคำนามนับได้ แต่ต้องอยู่ในรูปพหูพจน์ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ของการบอกจำนวนนะคะ โดยใช้ a lot of a little แล้วก็ a few กันค่ะ อันแรกนะคะ a lot of นะคะ แปลว่ามากนะคะ ที่ครูบอกไปแล้วนะคะ การใช้ a lot of กับคำนามนับไม่ได้นะคะ เราจะเขียนประโยคว่า there is a lot of นะคะ แล้วก็บวกคำนามนับไม่ได้ อันที่สองค่ะ there are a lot of บวกกับคำนามนับได้นะคะ เพราะฉะนั้น a lot of เนี่ยจะมีการใช้ทั้ง there is แล้วก็ there are นะคะ ต่อไปค่ะ a little นะคะ แปลว่าน้อย เล็กน้อย หรือว่านิดหน่อยนะคะ A little นะคะ ใช้กับคำนามนับไม่ได้ค่ะ เมื่อเราเขียนประโยคนะคะ เราจะต้องเขียนว่า there is a little นะคะ แล้วตามด้วยคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ a few นะคะ แปลว่าน้อย เล็กน้อย นิดหน่อย บอกจำนวน สองถึงสาม นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ a few ใช้กับคำนามที่นับได้นะคะ แต่อยู่ในรูปพหูพจน์ เมื่อเขียนเป็นประโยคนะคะ เราจะใช้ there are a few ค่ะ บวกกับคำนามนับได้พหูพจน์ค่ะ นี่คือตัวอย่างประโยคของการเขียนจำนวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดวันนี้กันค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่หกนะคะ เราจะใช้รูปภาพในหน้าที่หกนะคะ ทั้งหมด สิบสาม รูปภาพก็คือ สิบสาม ข้อนะคะ มาเขียนประโยคบอกจำนวนนะคะ โดยใช้ a lot of a little แล้วก็ a few ค่ะ แล้วก็ยังมีการใช้ there is there are นะคะ เข้าไปประกอบในประโยคด้วยนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำลงในกระดาษสมุดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้แนบใส่ในหนังสือหน้าที่หกนะคะ คำศัพท์นะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ bananas กล้วย mangosteens มังคุด pies พาย butter เนย lemonade น้ำมะนาว pizza พิซซ่า ham แฮม chicken เนื้อไก่ fish เนื้อปลา French fries เฟรนช์ฟราย rose apple ชมพู่ yogurt โยเกิร์ต bacon เบคอน นี่คือคำศัพท์ทั้งหมด สิบสาม คำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำและวิธีการเขียนประโยคกันค่ะ นักเรียนไปหยิบกระดาษมาเลยนะคะ เมื่อนักเรียนหยิบกระดาษมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามครูเลยนะคะ คำสั่งให้นักเรียนแต่งประโยค a lot of a little a few นะคะ ใช้เมื่อกี้นะคะ ใช้รูปภาพในหน้าที่หกทั้งหมด สิบสาม ข้อนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคือรูปนี้นะคะ bananas นะคะ ที่แปลว่ากล้วยนะคะ นักเรียนเขียนเลขหนึ่งค่ะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ค่ะ เรามาทำการพิจารณากันค่ะ นักเรียนดูนะคะ banana นะคะ มันมีปริมาณที่ทำไมคะ มีปริมาณที่มากนะคะ มีปริมาณที่มาก จากนั้นไปพิจารณาค่ะ เป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้คะ เป็นคำนามนับได้นะคะ กลับไปดูโครงสร้างประโยคนะคะ ปริมาณมากและเป็นคำนามนับได้ เรามาหาค่ะ ปริมาณมาก อันไหนคะ อันที่หนึ่งนั่นเองก็คือ a lot of ต่อไปค่ะ หาค่ะ คำนามนับได้คือไหนคะ นี่ค่ะ นามนับได้นะคะ นักเรียนก็เอาประโยคนี้ไปเขียนเลยค่ะ There are a lot of บวกนามนับได้นะคะ ที่เป็นพหูพจน์ ก็คือคำว่า bananas นะคะ นักเรียนจะได้ประโยคที่ว่า there are a lot of banana นะคะ จะแปลว่ามีกล้วยจำนวนมากนะคะ หรือมีกล้วยปริมาณมาก เสร็จหนึ่งข้อแล้วขีดเส้นใต้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ คำว่า mangosteens เขียนคำศัพท์ค่ะ กลับมาดูรูปภาพค่ะ mangosteens นะคะ มังคุด มีจำนวนเท่าไหร่คะ มีจำนวนสองนะคะ มีจำนวนสองนะคะ เป็นคำนามแบบไหนคะ เป็นคำนามนับได้นะคะ เป็นคำนามนับได้รูปพหูพจน์ กลับไปดูโครงสร้างเหมือนเดิมค่ะ จะได้ง่ายต่อการทำนะคะ มีสองเนี่ยหมายความว่าทำไมคะ มีอยู่บ้างเนาะ เล็กน้อยนิดหน่อยนี่ค่ะ จำนวน สองถึงสาม คู่กับนามนับได้พหูพจน์ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียนประโยค There are a few mangosteens ไปเขียนกันเลยค่ะเสร็จหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ค่ะ ดูรูปต่อไปค่ะ รูปนี้นะคะ pies นะคะ เขียนคำศัพท์ค่ะ มาพิจารณากันค่ะว่า pies มีจำนวน จำนวนอะไรคะ จำนวนมากนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชิ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากปริมาณที่มากนะคะ แล้วพายคำนี้จัดอยู่ในหมวดของคำนามนับได้นะคะ เป็นรูปพหูพจน์กลับไปดูค่ะ นี่ค่ะ มีอันเดียวเลยค่ะ ที่แปลว่ามากก็คือ a lot of ใช้คู่กับอะไรคะ นามนับได้พหูพจน์ นี่ค่ะ ไปเขียนเลยค่ะ There are a lot of แล้วก็เติมคำศัพท์ลงไปค่ะ There are a lot of pies นะเรียบร้อยค่ะ ขีดเส้นใต้ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คือรูปอะไรคะ butter มาพิจารณาค่ะ butter นะคะ ก็คือเนย มีปริมาณทำไมคะ มีปริมาณที่น้อยนะคะ แล้วเป็นคำนามแบบไหนคะ เนยนะคะ เป็นคำนามนับไม่ได้ เปิดกลับไปดูค่ะ มีปริมาณอะไรคะ เมื่อกี้มีปริมาณน้อย ถ้าน้อยจะมีอยู่สองอันนะคะ มี a little กับ a few แต่เมื่อกี้เป็นคำนามอะไรคะ คำนามนับไม่ได้ เพราะนั้นเราต้องเขียนว่า there is a little นะคะ เขียนเลยค่ะ There is a little butter นะคะ มีเนย ปริมาณที่น้อยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ คำว่า lemonade นะคะ น้ำมะนาว มาดูรูปภาพประกอบค่ะ lemonade น้ำมะนาวนะคะ มีปริมาณทำไมคะ มีปริมาณอยู่ที่ครึ่งเหยือกนะคะ หมายความว่ามีปริมาณที่ทำไมคะ ไม่มากนั่นเองก็คือมีปริมาณที่น้อยนะคะ แล้ว lemonade เป็นคำนามแบบไหนคะ เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เปิดกลับมาดูเหมือนเดิมค่ะ นะคะ น้อยเล็กน้อยนิดหน่อย น้อยเล็กน้อยนิดหน่อย มีให้เลือกสองอันนะคะ a little กับ a few ไปดูคำนามค่ะ น้ำมะนาวเป็นคำนามนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนอะไรคะ There is a little นะคะ There is a little lemonade นะคะ มีน้ำมะนาวอยู่บ้างนะคะ มีน้ำมะนาวอยู่ปริมาณที่น้อยนะคะ เสร็จหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ค่ะ ให้นักเรียนทำข้อที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และสิบสาม ให้เสร็จนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ แล้วแนบมาในหนังสือหน้าที่หกนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ